ก็ผมยังรับซื้อตลอดเวลาเหรียญนั้นนะ ถ้ามันเก๊ป่านนี้ผมคงจะต้องถูกเอามาถล่มขายจนล่มจมไปแล้วล่ะครับ อันนี้คือไม่ต้องส่องเลยพลิกหลังมาก็รู้แล้วว่าแท้ นะพลิกหลังมานะครับสำหรับเต่าปูหลิวนะถ้าคุณเจอแอ่งตรงเนี้ย นะครับเจอแอ่งเหมือนตัวตัดเนี่ยตัดไม่สนิทมีร่องตรงนี้พลิกมาปุ๊บหลังหูเจาะทีเดียวไม่มีรอยถอดแท้แล้ว นะครับแท้แล้ว นี่เต่าปูหลิวรุ่นแรก ปี16แม่ พญาเต่าเรือนนะ ปูหลิวเนื้อตะกั่วมีสร้างไหมมีครับรุ่นไหนแค่นั้นเองต้องถามก่อน สวยมากองค์นี้ ยังคมชัดลึก เดี๋ยวรีวิวก่อน